สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม NonNGT นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม eFootball สองพันยี่สิบหก นะครับ มาครับวันนี้น่าจะเป็น part ที่ เก้า นะครับ นี่เกมนี้เราจะเจอกับเชลซี แล้วตอนนั้นเชลซีแม่งอยู่ที่หนึ่งอ่ะ ถ้าเราชนะมันได้เนี่ยเราก็เหมือนตัดแต้มมันไปได้นะครับ แต่ถ้าซิตี้แม่งชนะ เราก็จะขึ้นไปอยู่ที่สองเพราะเชลซีแพ้เราชนะเชลซีเราก็มียี่สิบสามแต้มใช่ไหม ซิตี้ก็ถ้าสมมติซิตี้มันชนะนะครับถ้ามันจะเจอทีมอะไรเราก็ไม่รู้ แต่ถ้ามันชนะเนี่ยเรามันจะขึ้นไปที่หนึ่งเลย เราก็ต้องหวังให้ไอซิตี้มันเสมอบ้างนะครับ ไม่เสมอก็แพ้อะเออเพราะว่าถ้าเสมอยังไงเราก็ขึ้นที่หนึ่งอยู่ดีเพราะประตูได้เสียเราดีกว่าครับ ใช่ปะวะ หรือว่า นำเพราะคะแนนห่างวะจำไม่ได้ฮะ มาแต่เรามาโฟกัสกันกับเกมนี้ดีกว่าครับ เจอเชลซีแล้วเชลซีมัน ระดับมันล็อกมาให้เล่นระดับ legend ด้วยครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะชนะได้หรือไม่ โอ้โห หัวตั้งกันชิบหายเลยว่ะ ฝั่งซ้ายนี่ สุดยอดครับนี่ เกมรุกน่าจะมันน่าดูครับ มา มาลุ้นกันว่าจะกี่เมล็ดโอ้ยจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ มันอาจจะชนะสูงอยู่ครับ มา เอ็มบัปเป้ เอาดีอุบดีอุบ ยิงแม่งเลยอุ้ย โอ้โหไม่ไม่ได้ว่ะ มาเราต้อง pressing โหดๆแล้วเว้ยให้มัน หวั่นว่าเจอ แมนยูมันมีต้องมีหนาวครับ เฮ้ไม่ได้ว่ะ โอเคพาเมอร์อ่าพาเมอร์ เอ็มโซเคเซ่อ่าสวยดักมาได้ครับ อาซา เอ็มปัปเป้ เอ็มปัปโอ้โหไม่ผ่านใครวะน่ะ โอเคมีเอเตวาด้วยว่ะ เราต้อง pressing โหดๆครับอ่าโอ้โหมัน ต่อกันเป็นจังหวะเลยเว้ย เจอทีมใหญ่ก็น่ากลัวอย่างเงี้ยนะครับแย่งบอลยาก โอ้โหจ่ายไม่ผ่านนะครับ อุ้ยดีอุ๊บสวยเอาเอาเอาหุ้ย เปิดบอลยาวไปได้ไหมโอ้โหนี่แม่ง แน่นว่ะ มันชื่อว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกนะครับ โอเค เคเซ่จังหวะนี้แหละโอ้โห ที่ลงยิงโล่งๆแม่งยิงออกครับ โอ้โหแต่ไม่มีตัวประกบแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ โอ้โหเทิร์นไม่มั่วเลยครับ ชิบหายเดินสวนอะเฮ้ยเอาเอาเอาเอเตวาส่งให้ใคร นี่เดี๋ยวดักบอลได้อยู่ โอเค โอ้ยเปิดบอลมา บาเดชิว ไปต้องโอ้ยมันคอมบอลโหดกับเราครับ แต่จังหวะเข้าทำนี่เราเหมือนจะได้เยอะกว่า โอลิเซ่ โอ้โหส่งไปหาใครเนี่ย โอ้โหโอ้โหต่อบอลโอ้โห หุ้ย ให้สไลด์ไปโดนนะอ้าวคุตโต้ โอเคครับมาเราต่อบอลแบบมันมั่ง อุ้ย ต่อต่อบอลกับมันแบบมานี่โดนแย่งเฉยเลย อ้าวโอลิเซ่มานะครับ ไปส่งตามช่องไปโอ้โหมัน อุ้ย สวยเอ็มบัปเป้ ปั่นโค้งเลยโอ้โหออกครับ ไม่เงย อะไรวะเนี่ย เกมนี้เรายิงเข้ากรอบสักลูกยังวะ เหมือนจะยังนะครับเนี่ย โอ้โหมันต่อบอลกันแบบ ต่อแต่หน้าประตูแม่งหมั่นไส้ว่ะ เฮ้ยโอ้แต่มันออกข้างไปแล้ว แล้วก็โดนเราแย่งครับนะไอ้บอลออกอีก เราต้องชนะได้ครับเพื่อ มีโอกาสลุ้นขึ้นจ่าฝูง โอเคเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ผ่านโอ้ไม่ผ่านอีกอะ เฮ้ย ดักบอลดีๆครับ อุ้ยมาแล้วไม่ต้องเปิดมันจะเลยว่ะ นั่นไงมาแล้วอุ้ย อุ้ยเซฟได้ โอเคแล้วชิบหายไม่เคลียร์บอลนะเออเล่นเป็นชิวๆชิวก็บ้า ถ้าเมื่อกี้ถ้าพลาดนะโอ้โห ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่โดนด่าเลยครับมึงไม่เคลียร์บอลเตะแต่จะต่อบอลกันอีกฮะ เอาละเอาละจังหวะนี้ เอาไง โอเคทิมเบอร์ดักมันได้ครับ ไปโอ้ลิเซ่โอ้โหไม่ผ่านนะ อุ้ยกระชากนี่โตกระชากมาเคเซ่มาหาโอลิเซ่ไหม โอ้โหแม่ง โอ้ยเหมือนผมเปิดมาส่งๆอ่ะอุ้ยโอ้โหผมน่าจะผมน่าจะไปหามาโดล่าเมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้มัน ตัดเข้าในไปแล้วไอ้นั่นมันวิ่งนำโด่งอ่ะ โอ้โห ส่งผิดพลาดนิดหน่อยครับ ตามองทันแวบๆแต่มือมันไวกว่าตาเห็นส่งไปแล้ว เฮ้ย โอเคได้อยู่ โอ้โห จะเก็บบอลกันไม่ได้เลยเว้ย มีเบลโดนเปลี่ยนตัวน่ะ โอ้ย ส่งติดติดกันอย่างเดียวแล้ววะเนี่ย อ้าวอิติวาวมา ไม่ผ่านอาซาบ ไปเตะเอาไป ขอสนกัดสักเม็ดดิ ดีอุ๊บอุ้ยเอาใส่ค่อยผ่านเฉยเลย อุ้ยแต่โหจะผ่านมาก็ไม่มีบอลก็ไม่รู้จะไปหาใครครับเอ้าโอ้โหฉับบอลพลาดอีกดีอุ๊บปื้ย อุ้ยเคเซ่ อุ้ยไม่น่าส่งเลยโอ้โห ใช่เล่น <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมมาเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้จังหวะทองเลยเมื่อกี้อุ้ยโหไอเคเซ่ผม แม่งผมกลัวยิงแม่งยิงออกมัน มันก็ดียิงดีบางครั้งแต่แต่บางครั้งก็ยิง เหินอะออกไปฮะ โอเค เดี๋ยวละ เชื่อโดนแย่งฮะ โอ้ยเสมอศูนย์ศูนย์อ่ะ ไหนดูดิเรายิงเข้ากรอบบ้างปะวะยังไม่เข้าเลย
Everyone, please welcome our players to the field.
เปลี่ยนตัวก่อน ไอ อะไรวะเปลี่ยนอาซาก่อนอาซาไม่ค่อยไม่ค่อยมีบทเลย เอาล็อกแมนเอ้ยเอาเลเอามาเลเอามัน น่ากลัวว่ะ โอเคเอาแค่อาซาออกคนเดียวพอครับ โอเค แหมเอ้าสวยทิมเบอร์แย่งมาได้ ไปหาอาซาก่อนแป๊บนึง อาซา จังหวะนี้ขอลุ้นหน่อย นี่หลอกได้อยู่ เอ็มบัปเป้ เอาชิงกันมาครับ โอเคบอลบอลระบบมาแล้วอุ้ย อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวอาซาเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนออกครับประเด็นเลยเอานั่งไปก่อน กำลังเป็นระบบไปตอนนี้ครับ โอเคมีต่อบอลกันถือว่าสวยงามครับ โอเค เปิดไป เปิดโด่งๆไปเลย เดี๋ยวค่อยคกตั้งกลับมา เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ฟันจะขึ้นมา มาหาอาซาครับอาซา อุ้ยเอ็มบัปเป้โอ้โหติดว่ะ ชิบหายละโดนสวนโคพาเมอร์โอ้ย เอาอู้เคเซ่เราไวกว่าอุ้ยโอ้โหเคเซ่แม่ง กองกลางเลยกองหน้าฮะ โอเคมา ไปอาซาโล่งๆอีกครับโอ้โหวันนี้ บอลมาหาบ่อย โอ้โหไม่ผ่านเอ้าเอาได้ฟาวเฉยเลยเฮ้ย เฮ้ยงงเลยครับได้ฟาว ดูภาพช้าครับ นี่เตะแตะอ๋อแตะรอบด่างไง ฟรีคิกลูกนี้ ยิงแม่งเลยดีกว่ามั้งว่าไงวิ ถ้าผมเปิดอะใครอันนี้ใครยืนนะ โอลิเซ่เหรอ ไม่ใช่เฮ้ยแล้วเอากลับมาไม่ได้แล้วเออเดี๋ยวได้ได้ได้ เราจะยิงไปเลยครับเอาเข้าเสาสอง มาเราลุ้น โอ้โหไม่เข้าเชี่ยเข้ามือเต็มๆนะ โอเคไปเลย อ้าวโคพาเมอร์ได้บอลเฉยเลย อ้าวฟาวไอ้ไงฟาว โอ้โหฟาว ฟาวเฉยเลยครับ แตะขานิดหน่อยเอง นะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะส่งกลับไปข้างหลัง โอเคป่ะ pressing โอ้โห ไอ้สโตคมวิกแม่ง ตัว
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
มันไม่เหมาะกับ สไลด์ครับถ้าเป็นเคสเซ่เมื่อกี้ มีมีลุ้น เฮ้ยโอ้โหผมหยุดวิ่งไปจังหวะนึงเฮ้ย อุ้ยโอ้โหได้กลับมาได้อยู่แย่งมันกลับมาได้ โอ้ยกดแบบนั้นแหละแม่ง เรายังไม่ไม่นำนะครับ เกมลุกจากโหดๆกลายดูกลายเป็นจืดๆไปเลย โอเคดีอุ๊บ โอ้โหผมไม่รู้จะยิงจังหวะไหนดีเยอะแม่ง โอ้ยแม่ง ละกลับมาแย่งบอลอีกครับ โอ้โหเนี่ยโดนจนได้ไหมนะโอ้ยลำหน้าโอ้ยรอดตัวไปครับ โอเค เฮ้ยกานาโชเฮ้ย
Substitution.
โอเคกานามีกานาโชมาด้วยว่ะ โอเคมา ลูคัสมันดาร่าอ้าวโอลิเซ่ไปแล้วโล่งๆ อุ้ยโอ้โหหักหลบไปทันน่ะโธ่ ดักบอลดักบอลดักบอลโอ้โหเอโคพม่าแม่งแย่งบอลยากจังวะ โอ้ยเฮาเส้น โอเค โอเค ไป โอ้โหแย่งบอลได้เฮ้ยโอ้โหโถนี่ว่าแย่งบอลได้นะไม่แกแย่งบอลได้นะมีลุ้นเลย เอ้าโถเองปล่อยบอลตก จับไปดู นี่ไม่ผ่าน หลังแล้วครับทิมเบอร์ โอเคเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ดีอุ๊บยิงแม่งเลยหุ้ยโอ้โห ไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ยผมว่าต้องเปลี่ยนตัวละไม่ได้ไม่ได้นะฮะ
Substitution in progress.
เกมรุกมันดูฝืดๆอ่ะเปลี่ยนรับก่อนคนหนึ่ง ลุกมันต้อง ยี่ใครเล่นลุกได้ตรงกลางตรงนี้ใครไอ้นี่ เออพอก็พอได้อยู่อ่ะนี่เล่นได้ปะวะ ไม่ได้วะ เฮ้ย ไม่ได้ อ่ะคนนี้มาเอ็มบัปเป้ ไปพักก่อนเลย นะแบบนี้แหละ เอาล็อกแมนมา ต้องการตัวความเร็วครับ โอเคฝั่งซ้าย
Substitution for Manchester United.
ถือว่าเราเปลี่ยนตัวแบบ
Number twenty-two,
โคตรเยอะฮะ
Kessié. Number eleven,
เดี๋ยวผมต้องเออเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนไอ้นี่ด้วย
Stojkovic. Number ten, Mbappe.
เขาเรียกว่าอะไรวะ
Number thirteen,
เปลี่ยนเปลี่ยนเอากองกลางแบบ
number twenty-one, Hazard.
ตัวลุกมาเพิ่มไหมเมื่อกี้มันไม่
Coming on the field,
มีลุกมีแค่เลือกแค่ตัวเดียวเองตัวสองตัว
number thirty-six, Zubimendi. Number eighteen,
โอเคอ้าวเปลี่ยนตัวเหมือนจะมีผล มีผล
seventeen,
ปั่นโค้ง
Leon.
โอ้โหตัวแบกเอ้ยทุย เขาเรียกว่า super sub ครับตัวนี้โอ้โหเป็นไง ชื่อดาวี่ คาราเซน ไม่รู้คาราเซนอะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ออกเลยตัวนี้โอ้โห ลงมาแล้วเห็นผลทันตาครับ
After seventy-nine minutes is
โอ้ยเกือบไม่ชนะ
number eighteen,
เฮ้ยยังไม่เกมยังไม่จบเลยอย่าเพิ่งนั่น
Ten,
ยังไม่โดนยิงตีเสมอท้ายเกมอีกไง
Klaassen.
เออนี่มันครอสเซนนะ นะตัวลูกตรง
Ten.
กลางจริงอ่ะอันนี้มันเป็นตัวรับไง เออ มันก็เล่นเล่นได้ไงแต่ ผมต้องการตัวแบบนี้มาอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไอเนี่ยเดี๋ยวผมว่าแต่ผมต้อง คิดหนักอยู่ว่าจะ สองคนนี้เอาใครออกดีวะ น่า status เอ้ยแต่ ball control นั่นดีกว่าเว้ยโอ้ยอันนี้ไอ้นั่นดีกว่าหลายอย่างอะ finishing โอ้ยจบสกอร์แต่ไอ้ลูคัสบาเซโรสอะไรเนี่ยดีกว่าว่ะ ความเร็วว่า ไม่ต่างกันมากแต่ฝั่งไอ้ตัวขวาออกตัวเร็วกว่าแล้ว balance ดีกว่า แต่ผมเบอร์แต่ดูความสูงไงส่วนสูงเท่าไหร่วะ เฮ้ยผมว่าตัวขวานะเฮ้ยตัวซ้ายโอ้ยแต่สถิติที่ผมเคยเล่นเนี่ยถือว่าดีนะ ส่วนสูงใครดีกว่ากันนะ ส่วนสูงดูอ๋อนี่ เฮ้ยผมว่าเธอดูดูจากการกระโดด jumping ไม่ต่างกันมากเอาตัวนี้ดีกว่า มันเป็นตัว โชว์ทงโชว์ time อะไรไม่รู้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 คงไม่ใช่ฮะเออแต่มันเป็นการ์ดมันเท่กว่างั้นเอาตัวนั้นมาแทนได้แหละ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไอ้คนนั้นออก โอเคเราซื้อเกมรับเลย เกมรับเรามันแน่นอยู่แล้วปกติไม่เคยกิน clean sheet ได้ครับแต่เกมนี้จะกินได้ไม่ได้กูตามมาหนึ่งเม็ดเอง เออ อ่ะ โอลิเซ่มาหาโอลิเซ่ครับ ปุ๊บ หักลบ ไป ไอเลียวมา จะเปิดดีป่ะวะ ไปเปิดไป อุ้ยโอ้โหยังได้โขกว่ะ ถือว่า
Substitutions taking place.
มีลุ้นใช้ได้ครับ โอเค มาเอ้ยเดี๋ยวผมขอผมขอดูนี่แป๊บ อุ้ยนี่กูเล่นได้หมดเลย แนวหน้านี่ก็ เน้นกลางอันนี้มันเป็นกลางลุกเลยนี่หว่า เอ้ยเออไม่รู้ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับเออเก็บแบบนี้น่าจะดีสุดละ โอเคมาเราจะมาลุ้นกันครับว่า เราจะชนะได้ไหม ไอ้สวยสกัดอ่านเกมขาด ไอ้กูกูระยะครับ โอ้ยเซ่ทวงเวลา เตะไปหาเลยเอา ล็อกแมนมา ทัวร์ความเร็วจี๊ดๆโอ้โหซื้อมาเผาเกมรับเชลซีครับ อุ้ยเปิดอะไรเนี่ย เคทวงเวลาข้ามุมธงมุมธมเอ้ยทุยมุมธง โอ้โห
Four added minutes has been indicated.
สวย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนสวนไหมเนี่ย โอเคล็อกแมน โอเค โอ้โหบอลออกเอ้ย pressing อ้าว อ้าวอูริซี่อุ้ยอุ้ย เข้ามุมธงครับมุมธงเลย ธงเวลา <laughs> แบบธงแบบในชีวิตจริงครับ อุ้ยฟ้าว เป็นไงล่ะครับ มาคูคูเรย่าเจอโอลิเซ่ไป เนี่ยนี่ เฮ้ยกรรมการมุมธงแม่งหน้าเหมือนดาโลเลยวะ เฉียงขายเลย มาลูกนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอ ล็อกไปล็อกมา โอ้โหเซฟได้โอเคจบเกมครับโอ้ยสุดยอดเกมนี้ ยังไงว่าเกือบเสมอแต่รอดไม่ได้วะ มันต้องเรียกยังไงวะว่า เออเกือบ เกือบหลับแต่ก็ไม่ไม่ได้หรอกเกือบหลับแต่กลับมาได้ก็ใช้ก็ใช้ไม่ได้ฮะ นี่เรามัน เสมอกันแต่แรกชนะแล้วก็มาชนะ เออต้องเรียกว่า ชัยชนะที่ยากลำบากครับเออ โอเคไหมดูซิตี้แพ้ไหมอู้ซิตี้ชนะอยู่ดีครับไอ้ชิดเค ไม่เนี่ยเดี๋ยวที่ผมบอกครับตอนนี้ อันนี้ผม เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เออชนะหนึ่งไอ้นั่นก็ชนะหนึ่งซิตี้ฮะ โอ้ยเราต้องรอดูเราต้องไป เผลอๆต้องไปตัดแต้มมันตอนที่ เจอกับ ซิตี้เลยครับโอ้โหเกมหน้าเจอลิเวอร์พูลอ่ะ ซิตี้เจอเกมไหนวะเกมที่สิบห้า ไปลิเวอร์พูลแม่ง น่าจะโหดพอสมควรนะครับเพราะ เราเป็นแมนยูมันต้องมีกำลังใจเล่นเยอะ ไปดูตารางดาวซัลโวครับ โคพาเมอร์สิบประตูเลยโอลิเซ่แปดอะของเราครับ โอลิเซ่ของเราแปดประตูปาเป้ ดิอุป เจ็ดประตูเท่ากัน นี่เรา top assist โอ้โหดิอุปกองหน้าเนี่ยกองหน้าแม่ง ยังทำ assist ได้เยอะโอ้โหสุดยอดครับ ก็มีโฟเรนเวียสว่ะของลิเวอร์พูล ปาเป้แมนยูครับอันนี้เล่นปีก เวียสกองกลางแมนแมนเชสเตอร์กองกลาง อุ้ยแต่ อุ้ยแต่ตัวเราก็ติดมาเยอะเยอะอยู่เนี่ย อันนี้ได้เป็นสอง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 เอ้ยตอง ทิ้งเป็นตองสองอ่ะ โอเคครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบหก part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน part หน้าครับ